วัสดีครับ พามาชมอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เพิ่งมาใหม่เหมือนกันนะครับ ก็ เป็นเบาะ Recaro ergomed MV นะครับ MV เนี่ยเป็นตัวท็อปของเบาะ Recaro ergomed รุ่นนี้นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นล่าสุดรุ่นสุดท้ายที่ผลิตอยู่นะครับ มาดูจุดเด่นของ MV กันนะครับ MV นะครับปีกหรือฟองน้ำด้านล่างนะครับเขาจะดีไซน์ออกมาให้แบนพิเศษนะครับ แล้วก็มีดึงชักน่องได้นะครับ นี่ครับชักน่องได้ ดึงออกมาได้นะครับ แล้วก็ผ้าเนี่ยจะเป็นผ้าลายแรปเตอร์สีดำนะครับ เบาะหมอนของ ergomed ก็จะเป็นหัวร่องนะครับ รุ่นนี้ออฟไลน์แล้วนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ไม่มีผลิตแล้วนะครับ อันนี้เป็นมือสอง สภาพค่อนข้างสวยค่อนข้างใหม่ กริบๆเลยนะครับ สมบูรณ์มากๆครับ มีปั๊มลมให้ครบหมดผ้าแท้ผ้าเดิมทุกจุดครับ ตัวเนี้ยของใหม่อยู่คู่ประมาณแสนกลางๆเลยนะครับ แพงมากครับ ใครได้มือสองไปคู่นี้ก็บอกได้เลยว่าสุดคุ้มครับ แล้วก็หายากมากจริงๆ เป็นเบาะที่นั่งสบายนะครับ ทรงคลาสสิก เหมาะกับรถพวกแนววินเทจ เน้นนั่งสบายปีกต่ำ เดี๋ยวกล้องจะจับภาพความสวยงามของเบาะให้นะครับ นี่ครับ ปีกความสูงอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้คืบมือผมนะครับ นี่ครับ เห็นไหมบาง ขึ้นลงง่ายครับ อีกรุ่นหนึ่งที่เอาไปใส่กันเนี่ย ที่นั่งแล้วโอเคเลยก็จะเป็นพวกรถตู้นะครับ พื้นที่จำกัดเนี่ยจะใส่เบาะแนวนี้นะครับ แล้วช่วงเบาะตรงนี้ครับจะยาว หรือว่าเป็นพวกรถออฟโรดก็ได้นะครับ รถกระบะก็ได้ เพราะมันขึ้นลงง่าย แล้วก็เน้นนั่งสบายขับทางไกลดี แล้วก็ทรงคลาสสิก ไม่หวือหวาเกินไปคล้ายๆกับเบาะเดิม ผ้าเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ สวยเดิมมากครับ สภาพเกือบ 100% เลยครับคู่นี้